ขึ้นไม้ฟืนครับ <coughs> ขึ้นไม้ฟืนครับรถเข้าไม่ได้ วันนี้ปิดสวนครับเก็บสวนแล้ว ครับจะเร่งให้เสร็จครับ พรุ่งนี้ก็จะลงสวนใหม่ นู่นครับขึ้นอยู่นู่นเลยครับ รถเข้าไม่ได้ครับฝนตกทุกวันเลย ดูขึ้นไม้ฟืน ใส่เทเลอร์น้อยครับ เทเลอร์ขนมันครับ ที่เป็นเทเลอร์อเนกประสงค์เลยครับ เนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ครับ คีบฝั่งนี้จะเป็น แอล ห้าสิบ ครับ ส่วนฝั่งขึ้นอ่าขึ้นพ่วงรถพ่วงฝั่งโน้นครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับเราคีบอยู่ฝั่งโน้น ช่วงนี้พายุเข้าครับยากหน่อยครับ ยากลำบากกว่าจะเสร็จ มาแล้ว คีบนี้เป็นคีบของนาซาติดปั๊มนอกครับหน้าเครื่อง ก็จะยกได้ดีกว่าคีบของคูโบต้าหน่อยครับ คีบของคูโบต้าใช้ ปั๊มเดิมครับปั๊มในเครื่องครับ ปั๊มมากับรถครับปั๊มติดรถ ก็คือ ถ้าเป็นของคูโบต้ามันแรงแรงดันน้ำมันมันน้อยครับ ใช่ครับ ของนาซาก็ดีอยู่ครับแต่ว่าเมื่อวานก็มีข้อเสียนิดนึงครับ ไอสายน้ำมัน ไหลเข้า สายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับไหลเข้าปั๊ม ปั๊มคีบครับที่อยู่หน้าเครื่องครับมันจะขาดมันหักเลย ตรงไอ้หน้าเครื่องครับ ซึ่ง เขาไม่ใส่ข้อต่อหรืออะไรเลยนะครับมัน ขาดบ่อยครับตรงนั้นครับ มันเป็นสายอ่อนนะครับเป็นสายเอ่อ สายเป็นแบบใสๆครับ เรียกสายอะไรไม่แน่ใจครับ ที่มันสามารถมองเห็น น้ำมันน้ำมันไฮดรอลิกได้ครับ มันหักเลยครับ มันก็เสียนิดนึงตรงนั้นนะครับ พวกไม้พวกอะไรก็สามารถตำได้ครับเพราะมันอยู่ ข้างๆเครื่องเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูครับ ไหนเนาะ อ่าเห็นไหมครับนั่นนะใกล้เผาเผาหน้าครับใกล้ กองน้ำมันเครื่องนะครับขาวๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับแค่ เสียเวลายุ่งยาก ในการต่อสายใหม่แค่นั้นเองครับ เพราะสายมันดิ้นได้ครับมันดิ้นตาม จังหวะการ จำจังหวะของเพลาหน้าครับเพลาคันหน้าครับเวลามันดิ้นครับสายเพราะสายวางอยู่ด้านบนเพลาครับ โยกไปโยกมาก็หัก อ่า ไก่เต็มแล้วครับ ไปถึงนู่นก็ให้รถคีบคีบออกนิดหน่อยครับก็ดำเลย นู่นไกลๆนะครับ วันนี้ วันที่ ที่อะไรเนาะเนี่ย วันที่อะไรเนาะ สิบหกวันศุกร์ สิบเจ็ดวันเสาร์สิบแปดวันนี้น่าจะวันที่สิบแปดครับอ่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบแปดครับ ปิดสวนพอดี พื้นที่ก็ประมาณสิบไร่ครับนู่นไกลๆหน่อยครับ อ่า คีบ วิ่งเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวคว่ำครับ เพราะว่าถ้าขึ้นต่อต่อยางเนี่ยก็เรียบร้อยเลยครับถ้าวิ่งเร็ว พอตัดเนี่ยครับต่อยางหน่อยเนาะ มองจะไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าตัด เอ่อตื้นๆ <coughs> รีบเร่งให้เสร็จครับเดี๋ยวฝนมาอีก โอเค
อ่าดำแล้วครับตัวนี้
เลือกดำเลยฮะ เลือกดำเลยฮะเวียงเลือดกระเจาะได้หนูเก็บเลือดได้ เลือกดำเลย ดำเลย ดำแล้วก็เตรียมตู้เปรย์จีนเขาหน่อย เฮ้ย โอ้พอพอ อ่าดำเสร็จแล้วครับไปใส่อีกครับ โอ้ มันเหนียวครับดินแดงครับ เลี้ยวปัดออกยากครับ โอ้ ขึ้นไม้นะฮะ
นะฮะหนุนสดก็น่าโถ ก็ติก็ตลอดนี่นะฮะ ต่อของมันไปบุญ กล้อง มันบุญกล้องตกเล่นขุดขึ้นมันมันเป็นคงเดิม
อืม นี่แปลว่าไง ตก
เออ
เนี่ยอันนี้ปีสันอาเต้เนี่ย อ่า เอ็ม เจ็ดสิบระวังคออย่าเข้า YouTube ครับ อ่าจัดให้เขาหน่อย อ่ามาแล้ว พอใจยัง เออเอา แล้วบ่ ตามเลย อ่าครับนะขั้นสุดท้ายแล้วครับ หมดแล้วหมดสวนแล้วครับ ไอ้ โอ้ย เอาวะเอาวะลุงเลย
นี่สิปุ๊บไม่มอย
มาข้างหน้า ข้างไหนฮะ
ได้ท่องอย่างมั่วเจ้าบ้านเน่นตลอดนะ
อืม
ไอ้ปีนี้ต้องแก้ไข
เนี่ยน็อตจ้าพี่อย่างเงี้ย
นับใจ
ไม่จ่อฮะ ลึกปกอย่างนะ ตึบแน่นนะ โอ้ยลึกเก๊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 กจ้ะ